สวัสดีค่ะ ชื่อหมอข้าวตูนะคะ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลนนทเวชค่ะ วันนี้จะมาให้คำแนะนำเรื่องการดูแลช่องปากในกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะกลืนลำบากค่ะ ซึ่งเกิดได้จากความผิดปกติของระบบประสาทหรือว่าระบบกล้ามเนื้อทำให้กลืนยากกว่าคนทั่วไปค่ะ ก็จะมีโอกาสที่จะสำลักอาหาร สำลักน้ำ หรือแม้กระทั่งสำลักน้ำลายนะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลช่องปากเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่ก็จะต้องมีเทคนิคพิเศษที่แตกต่างจากกลุ่มผู้ป่วยทั่วไปค่ะ ซึ่งดูได้ในวิดีโอนี้นะคะ
เราสามารถสังเกตอาการของภาวะกลืนลำบากได้นะคะ โดยคนไข้อาจจะดูกลืนยากๆ ดูกลืนติด ต้องกลืนซ้ำหลายครั้ง ใช้เวลากลืนนานกว่าปกติ กลืนแล้วมีเสียงแหบหรือว่าเสียงเครือ อาจจะมีกระแอมหลังกลืนบ่อยๆ อาจจะมีไอก่อนกลืน ไอขณะกลืน หรือว่าไอหลังกลืน มีภาวะปอดอักเสบในหนึ่งปีที่ผ่านมา หรือมีน้ำลายไหลย้อยจากปากแบบที่ควบคุมไม่ได้ค่ะ กลุ่มผู้ป่วยที่เสี่ยงนะคะ ได้แก่คนที่เป็นโรคหลอดเลือดในสมอง เคยได้รับบาดเจ็บที่สมอง เป็นโรคพาร์กินสัน เป็นโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ เป็นมะเร็งช่องคอ ช่องปาก หลอดอาหาร ที่สำคัญคือผู้สูงอายุก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเช่นกันค่ะ ซึ่งภาวะกลืนลำบากนี้นะคะ ก็จะนำไปสู่การขาดน้ำหรือว่าขาดสารอาหาร และมีวิจัยที่พบว่าหากมีปัจจัยเสี่ยง เช่น มีคราบอาหาร น้ำลายสะสม มีโรคของเหงือกหรือฟัน มีการใส่ฟันปลอมขณะนอนหลับ หรือมีภาวะน้ำลายน้อย ทั้งหมดนี้ก็จะนำไปสู่การเกิดปอดอักเสบติดเชื้อจากการสำลักค่ะ หรือว่า aspiration pneumonia ซึ่งก็จะทำให้คนไข้ต้องนอนโรงพยาบาลนานขึ้น ก็จะเห็นได้นะคะว่าการดูแลช่องปากเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ ก็จะเป็นจุดสำคัญที่จะป้องกันการเกิดปอดอักเสบได้ค่ะ ซึ่งการดูแลช่องปากในกลุ่มผู้ป่วยพวกนี้ต่างยังไงกับการดูแลช่องปากของผู้ป่วยทั่วไป จุดสำคัญคือข้อแรกคนไข้เนี่ยเสี่ยงการสำลักสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำ น้ำลาย หรือว่าฟองยาสีฟัน แล้วก็จะมีช่องปากที่บอบบางมากกว่าคนทั่วไปค่ะ เราก็เลยจะต้องมีหลักการสามอย่าง คือ หนึ่ง คือการเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสม มีการจัดท่าป้องกันสำลัก และใช้วิธีแปรงฟันแห้งค่ะ เดี๋ยวจะอธิบายในรายละเอียดนะคะ การเลือกอุปกรณ์ค่ะ เราจะต้องเลือกสารทำความสะอาดตามปัญหาที่เราพบนะคะ โดยถ้าคนไข้มีฟันผุก็ให้เลือกเป็นสูตรผสมฟลูออไรด์ ถ้าคนไข้มีเหงือกอักเสบ ตามรูปตรงกลางนะคะ คือเหงือกดูแดงๆ ดูยุ่ยๆ ก็ให้เลือกสูตรสำหรับเหงือกอักเสบ หรือถ้าคนไข้ช่องปากแห้ง สังเกตได้จากเพดานปากที่ดูแห้ง แล้วก็ลิ้นที่แตกเป็นร่องนะคะ ก็ให้เลือกเป็นสูตรที่เพิ่มความชุ่มชื้นค่ะ และเนื่องจากช่องปากค่อนข้างบอบบาง จะต้องหลีกเลี่ยงสูตรที่ทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ เช่น สูตรฟอกสีฟัน สูตรที่ผสมแอลกอฮอล์ สูตรผสมน้ำมันหอมระเหยต่างๆ พวกไทมอล มิ้นท์ เมนทอล โคฟ สมุนไพรอื่นๆนะคะ สังเกตง่ายๆคือให้หลีกเลี่ยงที่มีหน้าตาเหมือนใบสมุนไพร หรือว่ารูปน้ำแข็งที่เป็นสูตรเย็นค่ะ ตัวยาสีฟันนะคะ ให้เลือกสูตรที่มีฟลูออไรด์อย่างน้อย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ พี พี เอ็ม และเลือกแบบที่ไม่มีสาร เอส แอล เอส หรือว่าโซเดียมลอริลซัลเฟต ซึ่งเป็นสารทำให้เกิดฟอง และใช้ปริมาณยาแค่เท่าเม็ดถั่วลันเตาเท่านั้นก็เพียงพอค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดฟองมากเกินไป ส่วนถัดไปคือน้ำยาเช็ดช่องปากนะคะ ซึ่งจริงๆก็คือน้ำยาบ้วนปากนี้แหละค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้การบ้วน แต่ใช้การเช็ดแทนเพื่อป้องกันการสำลัก สูตรง่ายๆที่ทำเองได้คือตัว Bland Rinse คือการนำน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว ผสมกับเกลือหรือผสมเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาค่ะ ต้องเช็คให้มั่นใจนะคะว่าเป็นตัวโซเดียมไบคาร์บอเนตไม่ใช่ผงฟู เพราะว่าผงฟูมีกรดเป็นส่วนผสมอยู่ค่ะ ซึ่งตัว Bland Rinse นี้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ละลายคราบน้ำลายแล้วก็เศษอาหาร ตัวถัดไปคือเป็นคลอเฮกซิดีนค่ะ หรือว่า ซี ยี่สิบ จะใช้ในกลุ่มผู้ป่วยเหงือกอักเสบ ถ้าจะใช้เช็ดให้ทิ้งระยะห่างจากการใช้ยาสีฟันฟลูออไรด์อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ส่วนสารให้ความชุ่มชื้น ก็จะมาในรูปแบบของทั้งเจลหรือว่าสเปรย์นะคะ ใช้ทาที่ริมฝีปากหรือในช่องปาก ทาทั้งก่อนและหลังทำความสะอาดค่ะ เพื่อลดการเสียดสีของเนื้อเยื่ออ่อนค่ะ การเลือกแปรงสีฟันนะคะ ให้เลือกเป็นหัวขนาดเล็ก มีขนแปรงที่อ่อนนุ่ม และถ้าให้ดีคือให้เลือกแปรงสีฟันแบบที่ต่อกับเครื่องซักชั่นได้ตามในรูปค่ะ และในคนสูงอายุจะมีซอกฟันที่ร่น แล้วก็มีเศษอาหารเข้าไปติดได้ง่าย แนะนำให้ใช้เป็นแปรงซอกฟันหรือว่าไหมขัดฟันนะคะ แต่ให้งดทำความสะอาดซอกฟันถ้าเกล็ดเลือดต่ำกว่า หนึ่งแสน เพื่อป้องกันเลือดออกค่ะ สุดท้ายคือแปรงขูดลิ้นนะคะ เนื่องจากลิ้นเป็นบริเวณที่มีเศษอาหารเข้าไปติดสะสมอยู่ได้ง่าย แปรงขูดลิ้นที่มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยม จะช่วยให้เราขูดเศษอาหารออกมาได้สะดวกมากขึ้นค่ะ ตัวแปรงฟองน้ำนะคะ สามารถใช้ทั้งเช็ดเศษอาหาร เช็ดคราบต่างๆ หรือว่าใช้ช่วยทาสารให้ความชุ่มชื้น ใช้ช่วยทาน้ำยาเช็ดช่องปากนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็สามารถใช้เป็นผ้าก๊อซพันนิ้ว หรือผ้าก๊อซพันไม้พันสำลีทดแทนกันได้ค่ะ อุปกรณ์ช่วยอ้าปากนะคะ ให้ใช้ในคนไข้ที่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือค่ะ แบบที่ง่ายที่สุดคือการใช้ไม้กดลิ้นซ้อนกันหลายชั้นพันด้วยผ้าก๊อซ หรือใช้เป็น mouth rest ซึ่งเป็นโฟมตามในภาพนะคะ หรือ mouth prop ที่สามารถต่อกับ suction ได้ค่ะ หลังจากเลือกอุปกรณ์แล้ว เราก็ต้องจัดท่าเพื่อป้องกันการสำลักค่ะ โดยใช้เป็น Fowler Position หรือการปรับหัวเตียงสูง สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศาตามในภาพ ให้คนไข้อยู่ในลักษณะหน้าตรงไม่เงยหน้านะคะ มาถึงส่วนสำคัญนะคะ คือเราจะใช้การแปรงฟันแห้ง โดยมีสองหลักการคือ หนึ่ง การใช้น้ำให้น้อยที่สุดเพื่อป้องกันการสำลัก โดยเราจะงดการบ้วนน้ำแต่ใช้การเช็ดแทนค่ะ ตัวแปรงสีฟัน ตัวผ้าก๊อซหรือฟองน้ำจะต้องบิดหมาดๆ ระวังไม่ให้มีหยดน้ำออกมานะคะ ระหว่างการแปรงให้เช็ดฟองยาสีฟันออกเป็นระยะ อาจจะมีการใช้ suction ร่วมด้วยค่ะ หลักการที่สองคือ เมื่อเราไม่ได้บ้วนน้ำออก เราจะทิ้งฟลูออไรด์ทิ้งไว้เพื่อเคลือบฟันให้นานขึ้น โดยจะต้องแปรงนาน สอง นาที แล้วก็งดรับประทานน้ำหรืออาหาร สามสิบ นาทีหลังจากแปรงค่ะ ในผู้ป่วยที่เกล็ดเลือดต่ำนะคะ ก็จะเสี่ยงกับการเกิดเลือดออกได้ง่ายค่ะ ถ้าเกล็ดเลือดต่ำกว่า หนึ่งแสน ให้แปรงฟันได้แต่งดแปรงซอกฟันนะคะ แต่ถ้าเกล็ดเลือดต่ำกว่า สองหมื่น ให้งดแปรงฟันเลยค่ะ แต่ใช้การเช็ดช่องปากแทน ส่วนสุดท้ายคือการดูแลฟันปลอมแบบที่ถอดได้นะคะ คือจะต้องทำความสะอาดฟันปลอมหลังจากที่กินเสมอ โดยใช้เป็นแปรงขนนุ่มกับน้ำสบู่ ไม่แนะนำให้ใช้ยาสีฟันนะคะ เพราะว่ามีผงขัดอยู่ จะทำให้ฟันปลอมเนี่ยมีรอยขีดข่วนได้ค่ะ เราก็ถอดฟันปลอมก่อนนอนนะคะ ป้องกันเชื้อโรคสะสม เมื่อถอดแล้วให้เก็บฟันปลอมในภาชนะ แช่น้ำที่อุณหภูมิห้อง เพราะถ้าไม่แช่ฟันปลอมก็จะแห้งแล้วก็บิดเบี้ยวผิดรูปได้ค่ะ ไม่แนะนำให้ใช้น้ำร้อนนะคะ ก่อนนำมาใช้อีกครั้งให้ทำความสะอาดฟันปลอม กรณีมีคราบฝังลึกให้แช่เม็ดฟู่ก่อนที่จะใช้แปรงขนนุ่มขัดค่ะ